โอเคครับทีนี้ช่างแมวก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ ถังน้ำยา R13CA นะครับวันนี้ฝนตกอยู่แล้วนะครับ เครื่องแวคคัม เก็บวัดน้ำยาชุดเชื่อมนะครับ ถังเล็กหมดมีถังสำรองถังใหญ่เสริม แล้วก็สแตนเนอร์ไดเออร์นะครับตัวใหม่ สอนวาล์วบริการตรงนี้นะครับ แล้วก็เงินเชื่อมไฟแช็กนะครับ ยังไงช่างแมวขอจัดการเชื่อมได้เชื่อมกันฮะ ขั้นแรกต้องปล่อยน้ำยาทิ้งกันนะครับ น้ำยา R13CA ในระบบทิ้งกันนะฮะ เข้าแผง กันเลย ไปรอแป๊บนึงครับ ที่ก็ตันในความชื้นนะครับ ตามนี้ ขอปล่อยน้ำยาแล้วก็เตรียมเชื่อม แป๊บนึงครับให้ดูตอนจบแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ก็เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ แกนเนอร์ไดเออร์ ตัวเดิมนี้นะครับตัวนี้ตัด ตรงข้องอเดิมออกนะครับโค้งใหม่ ตัวนี้ก็ตัด เชื่อมใหม่หมดนะครับตรง cap tube สองจุดนี้ strainer dryer ตัวนี้แบบสองทางนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็วาล์วบริการ เย็นแล้วมั้ง ตัวนี้ยังร้อนอยู่ตัวนี้เพิ่งเชื่อมเสร็จ รอให้เย็นแป๊บนึงนะครับ โอเคครับมาเชื่อมเสร็จก็เตรียม vacuum นะครับ สีน้ำเงินเกรด low นะครับเข้าวาล์วบริการใส่สอนไว้เรียบร้อยนะครับ เปิดเกรด low เกรด high เหลืองก็ถังน้ำยานะครับ R13CA แดงก็เข้า vacuum นะครับ โอเค ก็ตรงนี้ ตอนนี้ก็ต้องเปิด ประตูช่องฟิตนะครับ ก็จะมีความเย็นเก่าค้างอยู่ ในตู้ให้ระเหยออกนะครับ โอเคเดี๋ยวรอ vacuum สัก10 นาทีนะครับ โอเค ทำสักพักแล้วครับปิดเขตนะครับ โลแล้ว เขตไฮนะครับ ดูก่อนมีรั่วมีซึมไหม ถอดปลั๊ก แวะเข้ามาสักพักนะ รอว่าดูว่าเข็มมีตีกลับตีขึ้นเลยไหม ไม่มีก็ค่อยเติมน้ำยานะครับ โอเคเปิดแล้วนะครับ ยัง มีตีขึ้นนะครับ มีรั่วก็เปิด เกียร์โลนะฮะสีน้ำเงิน เปิดวาล์วน้ำยา R34A เข้าระบบ ฟีด เข้าทางน้ำยานะให้ เข้าคอมเพรสเซอร์ไปนะตู้เย็นไป โอเคเปิดจนกว่าจะหยุดไหลนะครับ ก็เติมไม่ได้ตามเพจนะฮะ เท่าไหร่40 50แต่น้ำยานะฮะเดี๋ยว ให้ไหลวิ่งไปเรื่อยๆกันนะฮะ รอแป๊บหนึ่งว่าจะหยุดที่เท่าไหร่นะโอเคน้ำยาได้แค่นี้นะ50 60 PSI นะแล้วแต่น้ำแรงดันน้ำยาในทางเริ่มน้อยนะครับ ก็เตรียมจับ กระแสกิฟแอมนะครับแล้วเสียบปลั๊ก อ๋อปิดประตูตู้เย็นก่อนนะฮะ โอเคอย่าลืมครับปิดตู้เย็นก่อน ของเยอะด้วย โอเค แล้วค่อยเสียบปลั๊กนะครับ โอเคทำงานละ 0.5 0.94มาปิดเกจยังไม่ได้ปิดเกจครับ ตอนนี้อะไร 0.52 รุ่นนี้เป็นคอมประหยัดไฟนะ จะกินไฟไม่เยอะนะครับ น่าจะ 0.6 นะครับ ละลายน้ำแข็งแอมหนึ่งหรือเปล่าตอนนี้ไม่แน่ใจ กระแส 0.52 นะครับตอนนี้ โอเคเราดู ก็คงจะเติมไม่เกินเพจนะครับ 0.6 ตอนนี้ก็สุด จะดูด53 กระแส ต้องหายกัน ร้อน จับดูท่อด้วย ตอนนี้จะไม่ ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับแต่ เติมให้เต็มท่อนะครับยา 0.5453 โอเคแค่นี้พอนะ 0.54 6059 ดูความร้อน ด้านหลังร้อนนะดูเนี่ย ด้านข้างนี่ก็ร้อน เมื่อกี้จะร้อนเฉพาะข้างหลัง ด้านข้างจะไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอกระแสแป๊บนึงครับ โอเคครับ นี่ก็รันไว้สักพักแล้วนะครับ โอเคตอนนี้เราดูก็ประมาณ 3-4-5 PSI นะครับพอแล้ว แล้วก็เช็ดรอยรั่วหน่อยนะฮะรอยเชื่อม กันเหนียวนะครับ แต่เมื่อกี้ก็เทสไอ้ตอนนี้แล้วล่ะ ตอน ปิดเคสนะครับ ปิดเกจวัด แต่ว่าเราเทสที่กันเหนียวนะครับเผื่อผิดพลาด โอเคไม่มี ความเย็นก็จะเริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ กิโลจะเริ่มขึ้นเรื่อยๆนิดๆตอนนี้กระแสขึ้นมาที่ 0.55 จาก 54 52 53 ก็ถ้าเย็นจัดก็ไม่น่าเกิน 0.60 นะครับตอนนี้ เพราะเป็นคอมประหยัดไฟ วงจรนี่เดี๋ยวก็ประหยัดไฟได้รุ่นนี้ โอเคแล้วก็ จุดสังเกตรุ่นนี้จะร้อนนะครับด้านหลังจะร้อนแล้วก็ด้านข้าง ต้องร้อนด้วยอุ่นๆนะครับ ตอนแรกๆนี่จะข้างหลังนี่จะอุ่นๆอย่างเดียวไม่ร้อนนะฮะ ร้อนพอประมาณนะฮะไม่ร้อนมากรุ่นนี้ แล้วก็ตรง Zener ก็จะรู้สึกว่ามีความร้อนนิดๆนะครับ จับดูที่ตัว โอเค เดี๋ยวนี้ให้มาประกอบตัวนั้นอีกทีนะแผงอีกที โอเคแล้วล่ะ ขึ้นเรื่อยๆนะความเย็น ดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าตันจะลงด้านล่างนะครับ ถ้าเราเชื่อมตันหรือว่า ตันในระบบนะครับ จะตีลง สีน้ำเงินนะฮะ30แต่ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยก็โอเค หรือนิ่งอยู่ ที่ศูนย์ก็โอเคนะครับ เติมไม่ต้องเยอะนะครับ โอเค โอเคเป็นอันเรียบร้อยก็เหลือ ประกอบแผงอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียว คงไม่ได้วัดความเย็นให้ดูนะครับ โอเคยังไงช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเจ้าแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ ยังไงถ้าข้างนอกร้อนนะยังไงทั้งช่องฟิตก็เย็นนะครับ หวังว่าช่างแมวจะช่วยท่านได้นะครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน